สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันอาทิตย์ ใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์เหรอ เช้าวันอาทิตย์นะคะ โอ้ย เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วนะคะ กำลังแต่งตัวไปงานที่เป็นญาติกันนะคะ ที่เป็นญาติกัน เสียงเจ็บคอนิดนึง
ไหน เอาอย่าง เอาอย่าง เอาไหน
เจ็บคอนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเป็นโควิด เพราะไม่ได้ไปไหนมาเนาะ เออ อยู่แต่บ้าน ถ่ายงานก็ถ่ายอยู่แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเด้อ อันนี้ได้รับแล้ว อ๋อ งาน อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหน ตอนนี้กำลังแต่งตัวไป ก็จะไป ที่ไปนี้นะคะ จะเป็นงานทำบุญกระดูก ทำบุญ อันนี้แม่นทำบุญ 100 วันหรือว่าทำบุญกระดูก ว่าทำบุญ ทำบุญกระดูก แต่บ่แม่น 100 วันใช่ไหม
บ่
อ้าว แล้วที่ทำบุญ 100 วันนะ แต่นี่มันเกิน 100 วันแล้วใช่ไหม เขาก็เลย
โอ้ย เกินไป
เขาก็เลยบ่ฮ้องว่าเป็นทำบุญ 100 วันใช่ไหม ที่จริงทำบุญ 100 วันก็เหมือนทำบุญ ก็เป็นอันเดียวกันกับบุญกระดูกใช่ไหม
อ๋อ คนละอัน อัน 100 วันก็ว่า 100 วันเนาะ
อ๋อ ทำบุญ อันนี้ทำบุญกระดูกนะคะ แล้วก็ทำงานวันเกิด เอ้ย แล้วก็งานวันเกิดด้วย ขำอะไร หิวข้าวมาก แล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย โอ้ สามงานด้วยกันจ้า คุณแม่ก็ ก็บ้านนั้นนะคะ
ฮะ
ก็บ้านลุงโลอะค่ะ ทำขึ้นบ้านใหม่นำ บอกให้ไปนำก็บ่ไป
บ้านใหม่เมื่อไหร่
เขาทำบุญ เขาทำบุญบ้านเฉยๆ สามงานอ่ะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูไอ้อ้วนให้ โอบอกว่า
ไอ้อ้วนบ่ดื้อหรอก ไอ้อ้วนนะ
หรืออ้วนจะอยู่กับตา อ้วนอยู่กับตานี่จบเลย คือปัญหาจบทุกอย่าง เอาไอ้อ้วนไหวไหมบัว
เป็นไปสำคัญยิ่งไปไปเนี่ย เนาะอ้วนเนาะ
สามงานจ้ะทุกคนนะคะ ก็เป็นญาติญาติกันเป็นพี่ชายแม่นะคะ เป็นพี่ชายแม่ คุณแม่ก็วันนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็พยายามเคลียร์งานให้ว่าง เพราะว่าวันนี้จะได้แบบไปได้แบบ สบายใจ ถ้างานมันไม่เสร็จมันไปไหนมันไม่สบายใจนะทุกคน มันก็เป็นห่วงเขาอยู่แบบเขาจะรอหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะคนขี้เกรงใจอะเนาะคนขี้เกรงใจอะเนาะเกรงใจก็ต้องเกรงใจแบบมีเหตุผลนะไม่ใช่เกรงใจแบบ
ไหนว่ารุดไหนรุดออกจากไหนว่า ฮะ เหนียวว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยใส่นี่เนี่ยไม่ใส่นี่
กลัวไปไหมเอ้า
บอ
วันนี้คือพวกมักเที่ยวเหรอ โอ้ย
ใส่ใส่
โอ้ย
ใส่ได้ปะ มา
ง่วงนอน ตื่นแต่เช้าตื่นมาแก้งานให้เขา ไม่ได้แก้หรอกถ่ายเพิ่ม
ใส่เนี่ย
เขาขอเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวพอกลับมาปุ๊บ ก็จะต้องเคลียร์งานอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็ว่าจะทำสีผมออกไปซื้อสีมาทำสีผมแล้วพอวันที่17คุณแม่ก็จะต้องไปทำงานถ่ายงานที่กทม.นะคะ
ทางนี้ทางนี้
ซึ่งมันก็จะแบบถ้าไม่เคลียร์งาน ถ้าไม่รีบเคลียร์งาน มันก็จะไม่มีเวลา ก็เลยแบบกลัวว่ามันจะไม่มีเวลา
ไม่มีใจ
พอเนาะ
คือ
กลัวมันไม่ทัน เราก็ต้องก่อนออกบ้านเราก็ก่อนออกไปทำงานข้างนอกเราจะเคลียร์งานข้างนอกข้างในบ้านก่อน
เอานี่อีกเนี่ย
สไตล์คุณแม่นะ สเต็ปคุณแม่
เนี่ย เนี่ย
สเต็ปคุณแม่ อ้วนก็ไปด้วยนะคะ แต่คุณตาไม่ไป คุณตาบอกขี้คร้านว่ะ <laughs> ว่าคนดูถามว่าคือบ่ไป
ไม่ได้ถาม
คนดู FC บ่ถามว่าคือบ่ไป
บอกขี้เกียจไปอยู่บ้าน
ขี้เกียจไป คนดูบอกว่าอยากให้คุณตาไปด้วย ว่า ไปหาดูงงดูงัวไง ที่จะไปนี้ก็เป็นห่างจากบ้านตัวกิโลนะผัว
โอ้ มัน 60 คุณว่า
ประมาณ 60-70 โล
ไปไป
มา
นะคะ
ไปเลย
ประมาณ 60-70 โลนะคะ เขาก็จะแบบ
โล่ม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 โอ้ย ระวังยากแต่ไว้เมื่อนี้นะญี่ปุ่น
โอ้ ได้คลุมผ้าอันนั้นยัง
อะไร
เครื่องซักผ้า
นั่นไอตัวล็อกอยู่ไหนนะ
เสร็จแล้วทำไมไม่คลุม
ตัวล็อกอยู่ไหนนะ
ก็อยู่แถวนั้นแหละ นั่นเห็นน่ะ เป็นคนเอาไว้ยังจะถามเขาอีก นี่เป็นที่ม้วนผมไฟฟ้านะคะ เป็นที่ม้วนผมไฟฟ้าไร้สายนะคะ พอดีมีลูกค้าส่งมาให้ คุณถูกใจคุณแม่เลยจ้า คุณแม่ชอบมาก คือแบบว่าไปอยู่ที่ไหนเราก็ม้วนได้ สามารถม้วน เอ้ย สามารถม้วน <laughs> คุยก็คุยไม่ถูก เปิดแต่งตัวที่เอา ไปช่วยเอาไอ้อ้วนหน่อย เดี๋ยวไอ้อ้วนมันดื้อ
ยังวะ
อะไรเข้าจู
อะไรกันเนี่ย
เอาออกแล้วเนี่ย
ตาแกล้งเหรอ โอ้ย
เตรียมของให้กัน
เอาผ้าเขียวลูกมาด้วย
โอ้โห สิ่งนี้ พระดีสบายเลย
ไม่อยู่กระเป๋าอ้วนได้ไงวะ
ไม่ใช่มันเอาไปหรือ
จะผ้าขาวแบบนี้ยังไงตัว
ขาวไหน
ที่แบบสีเขียวเนี่ย
ผ้าขาวสีเขียว ไม่ใช่พับไปในนั้นเหรอ แล้วผ้าแดงผืนหนึ่งสิผ้าแดงก็ชอบ เซ็ตผมด้วย
วันนี้เอ๊ะ เหลือรถเลย
รถตาไปแล้วเอารถตาไปแล้ว
ดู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 
อ๋อ อ๋อ
ไหน ไหน
ทำง่ายนะเนี่ยที่ม้วนผมอันเนี้ยทุกคน ทำง่าย แล้วก็สะดวกมาก สะดวกมากเลย สะดวกมาก บ้านของลุงนะ เมื่อก่อนหน้านี้นะ ตอนที่ แนนเป็นเด็กอะ่ะ แนนก็เคยไปนอนอยู่นั่นนะ ตอนปิดเทอมอะ่ะ
คุณย้ายมาละอ้วนย้ายมาละเปิดประตูดูเปิดประตูดู
แนนก็เคยไปนอนอยู่นั่น เฮ้ยนี่มันม้วนเข้านี่นะ มันก็จะสามารถม้วนเข้าม้วนออกได้ โอ้ย ปิดไว้ก่อน น้องพร้อม ทำอะไรลูก แม่เช็ดหน้าให้ใหม่
เปิดประตูแล้ว
เปิดตู้ให้ยาย เปิดตู้ให้ยายไป น้องพร้อม
ฮะ
ของนั้นน้ำ ฮะ
แอน
อะไร
พ่อไปเลยดิ
แล้วก็ชวนอยู่เนี่ยไปโอ้เอาอ้วนก่อน
มา มาเร็ว มา
มา มาสิ มาเป็นแฟนพี่ เร็วๆ น้องมา เร็วๆ ไวๆ จะมารักกันไหม อย่าพึ่งระอา เฮ้ย นี่มันเข้าหรือออกนะ มันเข้าตัว โอ้ยจ้าจ้า
โอ้โห พ่อหยิบขวดผิดให้ โอ้ย ไม่มีนมเหรอ มานี่เร็วมา
เอ้า เอาเลยค่ะนี่ เฮ้ย เมื่อกี้นั่นทำยังไง
เอา มา
เดี๋ยวก่อน
เข่งลง มาแข่งนี้ มา มาเร็ว เข่ง ขึ้นมา ขึ้นไป
เอ๊ะ มันเข้าหรือมันออกวะเนี่ย มันหมุนเข้านี่นา
ไปเข่งลง ไปเข่งลงเร็ว ไปเข่งลง
เอ๊ะ หมุนออกทำไงวะ ลืมแล้วเนี่ย
เข่งลงตรงนี้เหรอ
โอ้ เหมือนเดิม
นมสี่กล่องพอไหมตัว
ไปแพ็คนึงเลย
ก็ได้แพ็คหนึ่งอาทิตย์
โอ้ย สี่แพ็คเหรอ
เนี่ย
ไม่พอ นี่หมุน เออ อันนี้หมุนออก หมุนออก เอาไว้
แต่งเกงก่อน มาแต่งเกงก่อนยกขา ยกขา ทางนี้
โอ้ทำหมุนออกให้หน่อย
ยกขา
ต้องกดตัว R ใช่ไหม
ตอนนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัว R
ก็เป็นตัว L ไง
กดตรงไหน อ๋อได้ละ อ๋อ ทุกคน มันกดเป็นตัว L ถ้าตัว L นี้จะหมุนออกขวา ถ้าตัว R หมุนออกซ้ายใช่ไหม L left ใช่ไหม เกี่ยวปะ left ซ้าย right ขวา right
ใส่เสื้อกันเลย มา
นี่
ใส่เสื้อก่อน
อุ้ย เราสามารถดัดแปลงเป็นอย่างนี้ได้ทุกคน
มา
คอยดูนะ ที่มันเหมือนแบบ ไดฟาร่าทุกคน เนี่ยทำเงี้ย แล้วก็เลื่อนออกมาเงี้ย เงี้ย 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 เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ไฮโซมาก เดี๋ยวก่อน เสร็จละ เดี๋ยวค่อยไปทำที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกินลูก
ไม่เห็นกล้องอะไรนะ
มาแม่ปิดละ แม่ปิดละ เดี๋ยวก็ระหว่างวันเราก็สามารถแบบถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราก็เติมได้ เอาไปเล่นไม่ได้มันร้อนครับ มันร้อนครับลูก ระหว่างวันนะ ก็ถ้าสมมุติแบบ มันคลายหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถเติมได้ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อคลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบ จัดของจัดอะไรแบบเตรียมตัวไปละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ากว่าจะไปถึงก็บ่ายสองบ่ายสามนั่นน่ะ เนี่ยกว่าจะ ออกตัวออกกันเนี่ย นะคะ โอเค เดี๋ยวไปถึงแล้วนะคะ ถ้าพอมีเวลาก็จะถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
อะไรลูก